โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยรักกันนะครับ
ครับผม
วันนี้แล้วก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน
เจย
Minecraft เอาชีวิตรอดใน mod กันอีก
ใช่ครับผม
EP ที่ 48 กันแล้วพี่เฟรม คือ part นี้ไว้พี่
<laughs> กูก็คิดว่ามึงจะพูดผิดฮะ
คือ part ก่อนเราได้หัว skeleton แล้วก็ค้อนมาซึ่งไอ้เจ้าหัว
เออ
skeleton กับค้อนเนี่ยอันนี้มันสามารถเอาไปปรุง
มันไม่มีหัวซอมบี้เหรอเว็บ
มันไม่มีพี่มันได้เป็นค้อน คือ item อันเนี้ยมันสามารถที่เอาไปทำเป็นน้ำยา
เสียใจ
X ได้ใหม่เว้ย
อ๋อ
แต่ว่าเราจะยังปล่อยมันทิ้งไปก่อนแล้วกันเนี่ย
พี่ว่าเอาค้อนใช้ดีไหมใช้ค้อนดีปะ
ใช่เอาไปทำไม
เออเพราะว่าพี่มีน้ำยา X หนึ่งอัน
อ๋อโคตรเท่เลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาเก็บไว้นี่แหละพี่เดี๋ยว
เออเก็บไว้ก่อน
เราค่อยกลับมาเลือกมีน้องๆบอกว่าพี่เวฟครับเอาน้ำยา X ไปปาใส่
หืม
Enderman หน่อยครับผมรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น บอกไว้ก่อนเลยนะ
ยังไม่พร้อมครับตอนนี้ยังไม่พร้อมจริงๆเออ
ไม่พี่ <laughs> บอกผมรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแหละกูไม่ทำ <laughs> กูไม่ทำแน่ๆคือกูไม่ทำคือทำแล้วตายแน่ๆเอ้ยทุกคนดูดิ
ตายดิ ใช่ครับผมคือมันโหดอะไอ้
เย้ย
Spider-Man โหดสุดละ
เดี๋ยวนะทำไมเอ้ยใส่รองเท้านี้เราไม่ต้องขับรถเลยก็ได้ไอ้ใส่กางเกงเหมือนพี่เฟรมอ่ะ
ชึบชึบชึบ
โอ้
เฮ้ยนี่คุณเลียนแบบผมเหรอ
วิ่งโคตรเร็ว แหมมึงได้ขนาดนี้แล้วไม่บอกกูเนาะโอเคทุกคน
<chuckles> กูอุตส่าห์เงียบไว้
คือ part นี้นะครับผมเดี๋ยวพี่เวฟเนี่ยจะมาเพิ่มจำนวนทั้งหมด2ห้องนั่นเองซึ่งเราจะมาทำห้องใต้น้ำเราเพิ่มก็คือห้องรังผึ้งนะครับแล้วก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นห้องพวกห้องฟาร์ม
ว้าว
ใช่จะเพิ่มมา2ห้องกันก่อนถามว่ารังผึ้งนี่เราจะเอาไปทำอะไร
ว้าว
รังผึ้งเอาไว้ทำอะไรรู้ป่ะพี่
เดี๋ยวเราเซ็นให้ ทำอะไรเหรอ
มึงเห็นตรงลงที่เราลงไปข้างล่างตรงน้ำป่ะ
ทำไมอะ
เราจะได้โดดลงไปแบบสะใจเลยพี่จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวมาก
อ๋อ
<laughs> คือปกติโดดลงไปน่ะ กูจะตายอยู่ได้นั่นแหละนั่นแหละ
อย่างเงี้ยแหละนะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเอาเลเวลเดี๋ยวผมขอไป
โอเค
enchant กางเกงอันนี้ก่อนแล้วกัน
ตอนนี้พี่ก็ทำซ่อมแซมได้แล้วนะครับทั้งชุดเลยนะครับผมทุกคน
เย้ยเสกปะเนี่ยเสกปะเนี่ย
ไม่ได้เสกกันนั่งเอาไอ้ที่มันนั่นไว้
เสกไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวฟรีเฟรมออกเข้าเกมใหม่ออกเข้าไม่ทำไม
ฮะ เปลี่ยน skin ครับผมนะ
<laughs> อ๋อเปลี่ยน skin ป่ะมีน้องบอกว่ามีน้องคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าพี่เวฟคะตอนที่พี่เวฟเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ยพี่เวฟเอาโทรศัพท์เข้าไปไหมคะก็อยากจะบอกว่า
<chuckles> เย้ย
ทุกรอบ <laughs> เนี่ย
เอาเข้าไปทำไมอะครับดูอะไรหรือเปล่า
คือ เอ้ยผมเอาเข้าไปนี่ผมไปนั่งดู TikTok
เอาก็ถามก็ดูอะไรหรือเปล่าไง
ใช่ มีนั่งดู TikTok แล้วก็จะมีนั่งดูแบบว่าดูอะไรเรื่อยเปื่อยฮะใช่ก็คือเวลาไปเข้าห้องน้ำก็คือเข้าไปชั่วโมงครับผมใช่แล้วก็ผมเป็นคนหนึ่งที่เวลาไม่รู้ปัญหาอะไรคือแบบเข้าห้องน้ำไปทีแล้วสมองมันจะแล่นไปอ่ะ
เย้ย <chuckles>
จะมีไอเดียดีๆขึ้นมาแบบเต็มที่ไปหมดเลยใช่สงสัย
อ๋อ เข้าเป็นชั่วโมงนี่กะดูหนังเรื่องหนึ่งจบเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว <laughs> มึงจะสื่อถึงอะไรเนี่ยฮะ
<chuckles> <chuckles>
ไอ้บ้าเอ้ย
ไม่หนังไงหนัง spoil อะไรอย่างงี้
อ๋อ
เอ
ใช่มันจะดูหนัง
อ
spoil ไงพี่มันเป็นเรื่องปกติแล้วทำไมกูไม่ขับรถเอ้ยดีแล้วนะทุกคนเราไม่ต้องขับรถมาเดี๋ยวเราตกตาย
ใช่ อืม
ไปดูว่านะเราจะมาทำรังผึ้งเพิ่มแล้วพี่เฟรม
โอเคได้ละ หืม
สร้างรถเพิ่มนะพี่ผมอยากได้ร
ว้าว อะไรรถอะไร
ถขี่ข้างล่างเราควรเป็นรถอะไรดีวะรถกอล์ฟไหม
ก็ดีนะเพราะว่ารถกอล์ฟมันดูเหมือนรถท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเราแบบ
มัน แล้วทำไมเหมือนกูเห็นอะไรสีฟ้าๆอาจจะ
ขับชม นะอะไรเหรอ
เดี๋ยว ทำไม ทำไมมาอยู่นี่อ่ะ
อ๋อ มึงมาทำอะไรอ่ะ <chuckles> มึงมาทำอะไรอ่ะ
<laughs> มึงมาทำกูต้องถามมึงว่ามึงมาทำอะไร
อย่าตีอย่าตีนะ กูมาซ่อมชุด
อ๋อเดินมา
<chuckles>
เห็นเดินมาแต่ไกลเลยบ้าเอ้ย ไม่คือผมต้องการให้พี่เอาเป็นรถกอล์ฟเหรอ
<chuckles>
รถกอล์ฟก็ดีรถกอล์ฟก็ถือว่าได้เดี๋ยวผมว่าพี่เวทจะทำการไล่
ใช่ใช่ใช่
Enderman พวกนี้ให้ไปอยู่ข้างบนนะทุกคนแต่ว่าเราต้องใช้เป็น
เย้ย
เขาเรียกว่าอะไร หิ
หืม
นไฟอ่ะ
โอ้หินไฟมาให้มันเหยียบใช่ปะ
มันต้องใช้หินไฟ เดี๋ยวนะกูจะ
ใช่ เอ้ย
อะไรดี
ลืมเลยว่ะไอ้ฝากเอานี่มาด้วยก็ได้เอาฝากเอา ไอ้บอยเดอร์แมนอะมาด้วย
เอาไปทำไม
ทำน้ำมัน น้ำมันระเบิดแล้ว
อ๋อ ว่ะบอล Enderman ทำน้ำมันได้ด้วยว่ะเดี๋ยวเก็บของไว้ก่อน
ปึ๊บปึ๊บ
มาเดี๋ยวเราเก็บของไว้ที่นี่แล้วกันเนาะอันนี้เราไม่ได้ใช้เราก็จะเก็บไป
จะเป็นไงวะถ้าพี่ป่าบอสทิ้งไว้แล้วเว็บเดินสุดมา
กูก็จะด่ามึงอ่ะพี่อันนั้นแหละคือคำแรกที่กูจะด่าเลย
<laughs> โดนแดก โดนแดก
กูจะตายบอส เฮ้ยเดี๋ยวพี่เฟรม
โดนบอส Enderman กินอยู่ในรถฮะ
โอ้ตกใจนึกว่า Enderman ไม่เกิดไอ้บ้าเอ้ย
ทำไมทำไมทำไม
ทำไมมาอยู่ข้างล่างล่ะเลิก ทำไมไม่ขึ้นไปอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างล่างทำไม
<chuckles> มันอยู่บนหลังคาเยอะนะเว็บบนหลังคาตรงเราอยู่อะเยอะมาก
อ๋อ ว่ะเดี๋ยวว่าเราจะต้องไปหาไอ้นี่มาใส่แล้วทุกคน
อืม
หิน เขาเรียกว่าอะไรวะ
ใช่
หินใช่นั่นแหละเราต้องไปเอาหินมาใส่นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมต้องการเอ๊ะเดี๋ยว
เดี๋ยวทำรถกอล์ฟ
เรามีไอ้นี่เปล่าวะ
ชึงชึงชึง
ไม่มีด้วยโอ้ยเยี่ยมเลย
เอาอะไรเหรอ เอาอะไรเหรอครับ
ผมต้องการไอ้นั่นนะครับไอ้ที่เอาไว้บวก enchant อะ
ว้าวรู้จังเลย
ไอ้สี
อะไรอะ <chuckles>
lapis
อ๋อ lapis ไม่มีไม่มีหมดแล้ว lapis บ้านเราน่าจะไม่เหลือแล้ว <chuckles>
เอ้ยผมว่าเดี๋ยวค่อยไป enchant ก็ได้ไป part หน้าแล้วกัน
พวกเรา enchant เยอะมากเลยนะจริงๆ
เดี๋ยวว่าผมจะต้องมาเปลี่ยนไอ้ตรงถนนตรงนี้ให้มันเป็นน้ำนะครับแล้วด้านข้างนี่เดี๋ยวพี่เวฟเอาเป็นน้ำหรือเป็นอะไรดีวะเอาเป็น
บล็อกไฟดีกว่า
บล็อกไฟเหรอ
ใช
ถนนเป็นบ่ล็อกไฟแล้วมึงจะมายังไง
เออว่ะ
เครื่องบิน <laughs> เอาวะ
เออเครื่องบิน
ทำเครื่องบินไว้รบมังกร
ไม่อยากให้เป็นบล็อกไฟอ่ะ เป็นบล็อกอื่นได้ปะ
บล็อกไฟเป็นบล็อกอื่นเนาะมันไม่ได้เหรอพี่มันต้องเป็นน้ำอ่ะ
อืม โอ
เจ้าแมว้มันจะได้เกิดข้างบนเยอะๆเกสกี
น้ำเราก็เอาเจ็ตสกีไปด้วยก็ได้ เออ
ว่ะเอ้ยว่ะ
เรามีพวกเจ็ตสกีพวกอะไรอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ว่ะ คือเกสกีมันวิ่งเร็วด้วยว่ะทุกคนผมลืมไปเลย
ใช่แต่
ได้ฮะ
ทำสูงๆหน่อยก็ดีนะเดี๋ยวเรา <chuckles>
อ๋อเดี๋ยวเราล่วง <laughs> เดี๋ยวเราล่วงกู
ล่อนตก <laughs> มันวิ่งแรงๆอยู่
รู้อันนี้รู้อยู่จะต้องทำสูงๆนิดนึงไม่งั้นละไปแน่ๆล่ะมึงเอ้ย
<laughs> มีเหยื่อสังเวยแน่นอน
ไปทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมว่าผมจะไปวางอาณาเขตใต้น้ำกันซึ่งเราจะได้มาดูซิว่าเดี๋ยวนะอันนี้เข้าไป
กอล์ฟเหรอ รถกอล์ฟรถกอล์ฟคันไหน
มาแล้ว แล้วให้ผมเอา Ender Pearl ไว้ไหน
เออเอาใส่หีบไว้ รถกอล์ฟมันคันไหนวะ
หีบ รถกอล์ฟอะพี่รถกอล์ฟอะ
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วโอ้
มันจะวิ่งขึ้น2ชั้นได้ไหม
ได้ได้ถ้าเป็นรถแบบ4 ล้อจะขึ้นสองชั้นได้
พี่คิดดีๆรถกอล์ฟอาจจะไม่ได้ก็ได้
ได้ ดูใช้เครื่องอ๋อใช้เครื่อง EE เดี๋ยวดูใช้เครื่อง EE
EE เป็นไงเครื่อง EE อ่ะผมใส่ไว้ในกล่องนี้แล้วกันนะ ป่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำการ
เออว่ะไม่ได้เครื่อง EE มันไม่ได้
ใช่ไหม
อืม
เออมันขึ้นสองชั้นไม่ได้แล้วเราจะเป็นบล็อกเลยดิ
เราต้องเปลี่ยนทุกคน งั้นเอาเป็นรถ
หรือว่าเราจะเป็นรถกอล์ฟแต่ว่าเราไปเพิ่มไอ้ขั้นบันไดให้มันวิ่งมันจะขึ้นได้หรอวะ
อ่า เอาเป็นรถนี่ไหมรถจิ๊บ
รถจิ๊บ มันจะคันใหญ่ไปเปล่า
ไม่รถจิ๊บที่มันเป็นรถเก๋งอะรถเก๋งดิไม่ใช่รถจิ๊บ
อ๋อเอาโอเคโอเคได้รถเก่งได้พี่
เออรถเก๋งมันนั่งได้คนเดียวนะ
เออเอาไม่เป็นไรกูไม่ได้อยากนั่งกับมึงอยู่แล้ว
โอเคโอเคพูดอย่างงี้ด้วยโอเค
<laughs> กูไม่ได้อยากจะนั่งกับมึงอยู่แล้ว
ไม่กูจะได้ขับสองคัน
อ๋อคือที่ถามนี่คือมึงอยากจะคราฟแค่คันเดียว ทำไปเถอะพี่เออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ตายแล้ว
เออ เมื่อกี้เหมือนเราเห็นอะไรที่มันตกลงไปเนี่ย
อ๋อ
แมงมุมเหรออ๋อแมงมุม
มีพี่บอกพี่เวฟซ่อมที่ขุดมันใกล้พังแล้วนะจุ๊บจุ๊บ
จุบจุบจุบก็มาว่ะ
อ๋อขอบคุณมากนะผมที่บอกนะฮะซึ่งมันก็ใกล้พังจริงๆนั่นแหละ <laughs> แต่ที่ไม่พังนี่คือผมจะรอซ่อมตอนที่มันแบบจิ๊ดเดียวอ่ะ
<chuckles> ฮะ อ๋อ
เออถ้ามันไม่จิ๊ดเดียวผมจะไม่ซ่อมนะทุกคน
เออ
เดี๋ยวผมขอรวบรวมกระจกก่อนเนาะ
ปุ๊บปุ๊บ เหล็กเราน่าจะพออยู่ทุกคน
กระ
จุบจุบ
จกที่บ้านเรามีเท่าไหร่วะเนี่ยพี่ทำไมผมรู้สึกว่ากระจกที่บ้านเรามัน
ทำไมอ่ะ มีเยอะอยู่นะกระจกอ่ะ
เป็นใสหมดเลยมีอะไรเนี่ยกูไม่เห็นมีสักอันเลยเนี่ย
เออ น่าจะไม่มีก็ได้
โอเคทุกคนมันไม่น่าจะมีแล้วแหละกระจกที่บ้านเรา
เออมีแต่ทรายในกระเป๋าเอาปะ
What
<chuckles>
เอาไปทำไมล่ะ
เออทำกระจกไป
เดี๋ยวนะกระจกเดี๋ยวนะผมจำได้ว่าเรามีอยู่นะขอดูดิ
<chuckles>
กระจกใน
จบไปบ้านเลยนะเว้ย
ทำไมรู้สึกว่ามันเหลือน้อยจังวะทุกคน
อืม
อ๋อเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่
ชุบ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 
เอ้ยแต่มันก็ไม่น่าจะพออยู่ดีป่าวะ ใช่ทุกคนแล้วไม่มีทราย
เครื่อง EE
อ่ะทรายผมเอามา เผาไว้ก่อนแล้วกันเนาะอย่างน้อยเราก็ได้
EE
กระจกเพิ่มนิดหน่อยก็ยังดีครับเดี๋ยวเรามาเผากัน
เออเวฟไอ้รถดิกก็เครื่อง EE เหมือนกันว่ะ
อ่ะเดี๋ยวกูทำบันไดให้มันขึ้นพี่
โอเคเดี๋ยวกูทำเป็นรถกอล์ฟก็ได้
เออเดี๋ยวทำบันไดให้มันขึ้นก็ได้มันจะได้ง่าย นี่ทุกคนเดี๋ยวว่าผมจะมาสร้างตรงนี้เพิ่มนี
โอเครถกอล์ฟ
่ เราจะมาทำการ
<laughs>
ทำไมกูรู้สึกว่าทุบรัวจัง
กอล์ฟ
เราจะมาทำการสร้างตรงซี่เลย
ใช้ลูกกรงเหล็กสี่ขนแกะสิ่ง
ตรงนี้เราจะสร้างเอาไว้ทำการ
จบแล้วก็ขนแกะ
ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟาร์มใช่ฟาร์มผึ้ง
จบจบจบ
ฟาร์มผึ้งมันจะต้องอยู่ที่นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำการวางโครงเดี๋ยวพี่ว่าจะวางโครงไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวที่รอบหน้าเราค่อยมาใส่แบบว่าข้างหลังทีเดียว
ถามหน่อยฟังฟาร์มผึ้งสวยปะ
ฟาร์มผึ้งสวยไหมหรอจะให้เอาแล้วแต่เอาทำมันดีปะล่ะ
สวยเลยก็ได้นะเป็นแบบโรงเพาะผึ้งอะไรอย่างงี้
เย้แต่มันต้องใช้พื้นที่ใหญ่นะ
เยอะ
จะปิดน้ำไหวอ่ะ
ก็เราก็ทำเหมือนอันนี้ก็ได้
เฮ้ยจะปิดน้ำไหวจะถามก่อน ถ้าปิดน้ำไหวผมทำไม่ได้เราทำให้แบบเบลเลอร์เบล่าได้พี่
เออว่ะ เออแต่
จะทำได้ไหม
ทำเท่าปกติก็ได้เท่าปกติเราอะ
ทำได้หรือเปล่า เท่าปกติเหรอเราจะเอาเป็นหญ้าอุ้ยเดี๋ยว
ใช่ ไม่ทำอย่างนี้ได้ปะ เราทำไปด้วยแล้วไปขุดลงไปข้างล่างได้ปะ
ว้าว ว้าว
มันจะดีไหมถ้าขุดลงไปข้างล่าง
โอ้ ขุดไปข้างล่าง
อืม ทำเป็นกระจกข้างบนแล้วเราขุดลงไปข้างล่างอย่างเงี้ย
ไม่อะพี่ ผมว่ามันไม่จับ
เหรออ๋อ
นี่ทุกคนเราจะเอามาประมาณนี้แล้วกันเนาะฟาร์มผึ้งเอาละกูอ่ะคือฟาร์มผึ้งมันจะเอาไว้แค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเราตีกรอบแล้วเราก็จะปูเป็นพื้นหญ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็เราจะสามารถมี
อืม
ผึ้งแล้วไอ้ตัวนี้มึงมายังไงเนี่ยออกไป ออก ไป
พี่อยากทำสูงไม่ใช่หรออยากให้ผึ้งมันบินขึ้นสูงจะได้แบบมีอิสระอะไรเงี้ย
ทำไม ก็นั่นแหละเดี๋ยวผมทำให้มันบินขึ้นสูงได้พี่
จริง
คือเราจะให้ผึ้งเนี่ยมันจะได้มีอิสระแล้วก็เดี๋ยวเราทำป่าข้างในด้วย
เย้ย เออ ทำป่าเลย
นอ
<laughs> ทำป่าละเมาะข้างในด้วย
ใช่เราทำป่าละเมาะข้างในแต่ผมว่าเราไอ้ฟาร์มผึ้งตรงนี้นะผมว่ามันน่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่ใหญ่ได้เลยมั้ง
เออ
เอาไหม
ใหญ่ให้ใหญ่ได้เหรอก็ดีนะพี่ว่า
ใหญ่เท่าที่จะ พี่ไฟดับไฟดับพี่ไฟดับเดี๋ยวไฟดับเดี๋ยวพี่เฟรม
ไฟไหนไฟไหน อะไร
ผมว่ามันใหญ่ไม่ได้แล้วพี่
ทำไมอ่ะ
คือหัวใจแห่งท้องทะเลเราไปไม่ถึง
ใช่เหรอ
<laughs> มีอีกไหมอะ
เรามีอยู่นี่เรามีอยู่ในสำรองอยู่เนี่ย
อยู่ตรงไหนอะ
เอออยู่ไหนอ่ะกูอยู่เวฟไง
เดี๋ยว กูจะรู้ไหมเนี่ยหัวใจแห่งท้องทะเลเดี๋ยวเราไปหาหัวใจแห่งท้องทะเลกันทุกคนมันจะเป็นลูกแก้วใช่ไหมเดี๋ยวเราขอเอานี้ใส่มัน
เนี่ยมึงเอาไว้ไหนเนี่ย มึง ใช่ใช่
เดี๋ยวชิบหายแล้วทุกคน
เนี่ยตัวเองเก็บแล้วก็หาย
ไม่
<laughs> เออ
มึงได้ขุดมาเปล่า
เออ
<laughs> ได้ขุดมา
กูขุดไว้กูจำได้ว่ากูมึงขุดไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ พี่เป็นคนขุดพี่เฟรม
เออ อ้าวชิบหายแล้วกู
ใช่คือพี่เป็นคนขุดผมจำได้ว่าพี่เป็นคนขุด
แล้วอยู่ไหน
100% ใช่ไหมทุกคนตอนที่เรากลับบ้านพี่เฟรมเป็นคนขุด
อืมคิดไปเอง
ใช่คือเขาเป็นคนขุดแล้วออกหน้าออกตาในการขุดด้วย
ใช่เหรอวะ
แล้วกูงงอย่างเดียวคือกูจะเอาวัวลงไปยังไง
<chuckles> เอ้กูไม่ได้ออกหน้าออกตาด้วยไอ้สัสเลย
มันอยู่ตรงไหนอะพี่เฟรม
ไปเถอะ ไอ้นี่อยู่พี่อยู่พี่เออ
นั่นไงกูว่าแล้ว
กูเจอเลย
แต่กูจะไม่ไปไหนเลยนะ
เออกูยังไม่ไปไหนเลยกูอยู่ในกูเจอในกล่องเนี่ยกล่องแบบอยู่หน้าตรงขับรถอะ
โอ้ยหนอแต่กูบอกแล้วว่ามันอยู่น้ำเจ้าเจ้าเข้าใจวะ
เออ
สร้างเถียงเลยเนาะ
เย่ โอเค
อันนี้ประสิทธิภาพ 4
<chuckles> ขอโทษได้ปะล่ะ
นี่ ได้ขอโทษเป็นเงินได้ไหม <laughs> ขอโทษเปลี่ยนจากคำขอโทษเป็นเงินได้ไหมมีน้องบอกว่าพี่เวฟครับสอนลง mod รถหน่อยติดตามให้แล้วคือลงไม่เป็นกันจริงๆเหรอ
มัดรถเหรอ
คือพี่เวฟเคยสอน หลักการการลง mod ไปแล้วนะครับผมลองไปค้นดูหรือว่ามีปัญหาอะไรในการลงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวพี่เวฟไปตอบให้
อืม เย้ย
ใช่เดี๋ยว
เย้ย
คอมเมนต์แต่เราไม่ได้จะได้ตอบแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่เวฟไม่ตอบให้แล้วกันง่ายดี
เราเว็บใจดีจังเลย เอาเป็นเครื่องทองไปนะไม่ต้องถึงกับเพชรหรอกเปลือง
เราไม่มีนี่เหรอพี่ บล็อกไอ้ใต้ท้องทะเลอ๋อนี่ไงเจอแล้ว ขอหน่อยครับ
อยู่พี่มีอยู่พี่มีอยู่
ขอหน่อยครับผมขอหน่อยครับ
มา นี่
ขอหน่อยครับ โอ้
นี่นี่มี
นี่มันคือก้อนหาเลย
นี่
เอ้ยไหน
เอาไปยัง นี่
เอ้ยมีแล้ว
เห็นไหม
ไป
เออ
เดี๋ยวเราไปทำกันเดี๋ยวทุกคนมาเดี๋ยวเรามาสุ่มอ่านคอมเมนต์ของน้องใน
เอา
part ที่เท่าไหร่วะ48เลื่อน 1 2 3ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นั่นแหละนะ นั่นแหละนะ ชึบ
หยุด
ชึบ
มีน้องบอกว่า
เหลือสีว่าสีอะไรเนี่ย
พี่เวฟอายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดอะไรพี่เวฟกับพี่เฟรมห่างกันกี่ปีครับก็อยากจะบอกว่าพี่เวฟอายุ21ครับผมส่วนพี่เฟรมอายุ
สีอะไรสีอะไร โอ้ เย้ย
24ซึ่งห่างกันทั้งหมด 3ปีฮะทุกคนใช่
ใช่ครับผม เอาไม่ใช่สี่เหรอ
มึงแก่วะ
<chuckles>
<laughs> กู 21มึง24จะห่างกัน4ปีได้ไงห่างกัน3 ปีครับ
เออ อ๋อเออ ห่างกันแค่ 3 ปีครับ
ใช่3ปี3ปีแล้วก็ผมอยู่
เว็บ
ชัยภูมิครับผมใช่นั่นแหละ
กูมีจะบอกว่ะ
ว่าพี่
กูขุดลาพิสอันเดียวได้45อัน
เดี๋ยว โชคลาภเท่าไหร่
เออ จำลา6
ใช่หรอ
เออเพราะกูไม่ได้เคยพกลาพิสไงแล้วกูขุดทีเดียวปุ๊บ
มึงโปเลยนะ
แล้วทำไมอันนี้มันได้น้อยจังวะ
เดี๋ยวไม่มึงโปเลยนะเดี๋ยว
มึงดูดิ
ใช่หรอมัน
ขุด 4ก้อนมันได้กองครึ่งอ่ะขุด4ก้อนอ่ะ
ขี้ทุกคน เดี๋ยวนะ
<chuckles> เออเอาเพชรมา
ผมขอนั่งทำอันนี้ก่อนคือน้องๆบอกว่าพี่เวฟครับมันสามารถแผ่บารมีไปได้เยอะกว่านี้เดี๋ยวพี่เวฟจะลองทำนะทุกคน
เออทำแนวนอนน้องเขาบอก
ผมเราจะลองทำตามที่น้องๆบอกเนาะอันนี้ ทาดา
เป็นไง
คือเราจะทำยังไงล่ะคือเราทำอย่างนี้เหรอ อย่างนี้ใช่ไหม คือผมไม่แน่ใจนะคืออย่าเพิ่งด่าผมนะทุกคนคือมันทำอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเราจะทำอ่ะเดี๋ยวนะขอทุบก่อน
<chuckles> โดนด่าแล้วมึงโดนด่าแล้ว โดนด่าแล้วมึงโดนด่าแน่
นี่
<chuckles>
มันน่าจะมีพลังและอานุภาคเยอะอย่างนี้ป่ะ
จึกจึกแล้วก็
อย่างนี้โอ้กูนึกว่าคุก
เก็บไป
<laughs> เดี๋ยว มึงสร้างเหมือนกับคุกเลยบ้าเอ้ย
เก็บไป
เดี๋ยวนะ
สร้างอะไรวะ
แม่ผมลองทำตามที่น้องๆเขาบอกอ่ะ
อ๋อ
มันน่าจะแผ่บารมีไปได้แบบว่าโคตรเยอะเดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องใส่
ทางน้ำมันผิดทาง
อันนี้อย่างนี้ไหมทุกคน อย่างนี้ป่ะคือถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยเดี๋ยวเราไปห่างๆดิ
เจย
มันไปได้ไกลขนาดไหนวะเดี๋ยวตัวกูก็บั๊กอยู่อย่างนี้ซึ่ง
จะ
เราหาวิธีแก้ไม่ได้นะครับ <laughs> ใจ คือหาวิธีแก้ละ
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้มันขึ้นบล็อกได้
9 8 7ประมาณนี้ก็ยังไกลใช้ได้อยู่นะ
<chuckles>
ผมคิดว่าเราควรจะขยับมาตรงเนี้ย มึงขำอะไรเนี่ย
เออขับรถกอล์ฟ
อ๋อครับแล้วใช่ไหม
นั่งแป๊บเดียว เออเรียบร้อย
โอเคทุกคนเราได้แล้วมาเดี๋ยววีเอฟจะมาทำการวางแล้วกูวางไปกี่บล็อกวะเนี่ย
มานี่
แล้วกูไม่ได้นับด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
ชึบชึบชึบ อืม อืม ลงน้ำได้ปะ
19บล็อกโอเค19บล็อกไปทุกคนจัดการ19บล็อกเป็นฟาร์มผึ้งที่โคตรบันเลง
ปุ๊บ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 ้
โอ ยอย่ามาขวางได้ไหมแต่หญ้ามันจะเกิดเยอะไปใส่ อ่ะวาง
ทำที่ไหนอะรังผึ้ง
ทำใต้ดินไงพี่ไอ้ใต้น้ำ <laughs> ใต้น้ำใต้น้ำใต้น้ำพี่เดินมาแล้วก็เลี้ยวขวา
ตรงไหนอะ เลี้ยวขวาไม่เลี้ยวซ้าย
Yes sir คุณเดินมาแล้วเลี้ยวซ้ายมึงก็ไปฟาร์มไปที่รถดิพี่
เดี๋ยวนึง เออ มาเติมน้ำมันไงแวะมาเติมน้ำมันก่อน
เดี๋ยวนะ อ๋อแวะไปเติมไม่ได้เดินผิด
เออ ไม่ได้เดินผิดเลย
อ๋อไม่ได้เดินผิดแวะไปเติมน้ำมันอ๋อ
เติมน้ำมัน ออกไม่ได้รถขับไปไม่ได้
เดี๋ยวเอาดีๆดีๆไหนดูดิ เฮ้ยเดี๋ยว
<chuckles> รถขับไม่ได้
มันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำเย้ยอย่างเท่
<chuckles> เอ้ยนั่งหลังว่ะ
ขึ้นบล็อกได้ไหม
ก็ได้นี
เอ้
่
ยเจ๊เท่โคตรเท่เลยว่ะ
น่ารักเดียว
เราเท่เดี๋ยวว่ะพี่
<chuckles>
เดี๋ยวทำไมมันรู้สึกว่าเลี้ยวยากจังวะทำไมเวลาจะเลี้ย
<chuckles> เลี้ยวยากจัดเลย
วทีจะต้องแบบหมุนล้อก่อนอะทุกคน
ตอนแรกนึกว่ามันจะเล็กกว่านี้นะ
ใช่หรออันนี้ถือว่าคันใหญ่ใช่ไหม
แต่มันก็ดูใหญ่นะ ใหญ่ใช้ได้อะ
สวัสดีครับคุณเฟรมไม่ทราบว่าคุณจะไปสำรวจอะไรในที่นี่ของเรานะฮะ
ดีครับ อยากไปสำรวจรังผึ้งอะครับ
วันนี้ผม ไกด์เวฟจะนำทางพาคุณไปชมกับ พิพิธภัณฑ์ของเรานะครับเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์น้ำซึ่งในพิพิธ
<chuckles> ไก่เนี่ยนะ
ภัณฑ์ของเราก็จะมีไก่นะครับเป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่ง
<chuckles> ว้าว
ไก่นี่เป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่งเลยนะครับเขาสามารถหายใจใต้น้ำไม่ได้นะฮะแล้วก็
นี่ไก่ใต้น้ำ เอา
เขาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเลยที่ออกลูกออกมาเป็นไข่ซึ่งไข่เนี่ยส่วนมากก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการรอดไปเป็นลูกไก่แค่
ว้าว
1% เท่านั้นครับคุณเฟรมฮะ
ทำไมล่ะครับ
ที่เหลือก็จะกลายเป็นไข่ต้มทอดไข่ไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยนะใช่
โอเค โอเคน่าสงสารจังเลย
ไก่ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการรอดค่อนข้างที่จะต่ำนะ
รังผึ้ง
หยอกหยอกหยอก
เกินไปนะบางที
อะไรของมึงเนี่ยไอตัวเล็ก อย่ามายุ่งนี่
อ๋อ
นี่นี่
โอเคเดี๋ยวเราเอากระจกไปเผาทิ้งไว้ดีกว่าทุกคนไว้ใช้
เอาทรายไปเผาทิ้งไม่ใช่เอากระจกไปเผาทิ้ง
เออ เอาทรายก็ได้
ทรายไปเผาทิ้งมาเดี๋ยวผมตีอาณาเขตไว้รอเลยนะ
ทรายก็ได้
ว่าเราจะทำอาณาเขตในการไอ้นี่ยังไงคือถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยง
จัดไป
อะไรนะผึ้งโดยที่ว่าไม่เอาน้ำออกมันเป็นไปไม่ได้นะทุกคนคือเราต้องเอาน้ำออกนะคือเพราะว่าผึ้งเนี่ยมันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เขาโดนน้ำแล้วเขาจะตาย
ใช่ ใช่ มันคงจมน้ำตายก่อนเราเลี้ยงนะครับ
ใช่คือผึ้งมันจะจมน้ำกูสไลด์ทำไมเนี่ย
ใช่ ชุบ
อ๋อ
ชุบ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 โอเค
อ๋อสไลด์ได้ดี ทุบแล้วก็วางวางวาง ว้าว
<chuckles>
มันดูยาวไปหน่อยนะแต่ว่าผมว่ามันก็ฝั่งนี้เป็นรังผึ้งฝั่งนี้เป็น
ค่อนข้างดี
ดอกไม้ <laughs>
<chuckles> เฮ้ยกูอยากให้มีป่าละเมาะข้างในด้วย
เดี๋ยวดิโอ้ไม่ช่วยทำไรนะมึงอะเดี๋ยวอย่าพึ่งดิพี่มันยังไปไม่ถึง
เออ
ใจเย็นใจเย็นเราอย่ารีบดิเราอย่ารีบเราอย่ารีบ
<chuckles> เรามีป่าละเมาะข้างในเลยด้วยทุกคน
ตัวอะไรมาทำให้กูพุ่งจังวะเนี่ย หรือว่ามีโลมา
ปลาโลมา
ก็ไม่เห็นมีโลมานะ
โอ้
เมื่อกี้รู้สึก
นี่แบบรังผึ้งมีหลุมมีอย่างนี้ด้วยเหรอสุดยอดเลยอะ
<laughs> พี่ดูลงไปดูลงไปดูลงไปดู
มีอะไรวะ
โคตรสวย
เออว่ะ
ดู
เนี่ยเหมือนแบบ
โคตรสวย
เหมือนเรามาเที่ยวใต้น้ำ
เออคือแบบสุดยอดอ่ะ
โอ้โหแล้วลงไปลึกได้เรื่อย
ดูดิ
แล้วเอาโผล่เหมืองเฉย
เดี๋ยวกูถอยก่อน
เดี๋ยว มีซอมบี้
กูถอยก่อนไปนึงรู้สึกว่าเราไปเรื่อยๆแล้วมันจะเจอตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยวนะตรงนี้เดี๋ยวว่าเราจะต้องเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้เลยคือเราจะต้องทำตรงระหว่างเชื่อมตรงขั้นบันไดนี่ให้มันสูงหน่อยเนาะ
เราโดนเปิดด้วย
ไม่
เฮ้ยนี่เราขาดนี่พอดีเลยโอเคฟาร์ม
เฮ้ยขาดอะไรอ่ะ
ฝาดไอ้ redstone
นี่อันนี้เราก็วางไปประมาณนี้ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บมันก็จะกลายเป็น
จึบจึบ
ห้องของเราเดี๋ยวผมว่าเราจะเอาน้ำออกให้หมดเลยนะทุกคนคือเราจะไม่ให้มันเหลือน้ำนะครับส่วนไอ้พวกฟาร์มอะไรต่างๆห้องที่มีน้ำก็น่าจะมีแค่ห้องนี้ห้องเดียวหรอมั้ง
ใช่
เดี๋ยวในอนาคตผมจะสร้างเป็น่แบบว่า
ใช โอ้เยอะมาก
ห้องพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วกัน ใช่
โอ
คือเราจะเอาเป็นแบบว่าเป็นมีเต่ามีอะไรอย่างเงี้ย
้
อยากให้มันมีแบบมีเต่าอยู่ข้างในมีนู่นมีนี่มีนั่นมีโน่นนะฮะซึ่งมันจะได้แบบ
เออมีหลายๆตัวดีเนาะ
ใช่มันจะมีหลายๆตัวผมว่ามัน work
อยากเลี้ยงโลมาอยากเลี้ยงโลมาจะได้ buff ไปเรื่อย
โลมาอีกแล้ว คือถ้าเกิดว่ามีโลมามีได้นะเว้ยพี่แต่ว่าเราต้อง
โลมา
ต่อบล็อกขึ้นไปจนแบบสุดข้างบนอ่ะให้มันโปร่งให้มันโล่งใช่โลมาจะได้หายใจได้
ใช่ เราก็แค่เอานี่เฉยใส่ไปได้เหรอไอ้ฟองน้ำอ่ะ
ฟองน้ำเหรอ
ใส่ข้างในอ่ะ
ผมกลัวโลมามันจะมุดเข้าไปในตรงที่มันเป็นฟองน้ำโล่งอ่ะเข้าใจปะ
ไม่ได้หมายถึงเราทำเป็นบ่อใช่ป่ะ
อ๋อข้างบนน่ะนะ
เออ
อันนี้ไม่แน่ใจว่ะผมว่าน่าจะได้อยู่มั้งเดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวค่อยลอง
อืม
มาเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์น้องๆหน่อยทุกคน
มันน่าจะเป็นสัตว์จับยาก
อ่านดิ
อืมจบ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 
โรงเรียนของน้องพิมพ์ว่าโรงเรียนหนูบางวันมีเพราะโควิด อ๋อวันพี่ฮะเดี๋ยวโรงเรียนหนูเรียนบางวันพี่เพราะโควิด้เลยชอบอ๋อ
ฮะ โอ โอ้
เราต้องขอบคุณโควิดใช่ไหมเนี่ย <laughs>
ขอบคุณใช่ใช่โควิดนี่
คือยังไงวะเนี่ยมา
เยอะ ขอบคุณแต่ไม่อยากเป็นนะ
ใช่ขอบคุณแต่ไม่อยากเป็นนะฮะแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยไปไหนมาไหนก็ใส่แมสปิดปากนะส่วนถ้าเพื่อนคนไหนที่เขาชอบมาพูดใกล้เรานะฮะคือถ้าเกิดว่าเราแบบกลัวแบบว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นมันอาจจะมีแบบสิทธิ์เป็นโควิดได้ถามันเดินมาใกล้ๆเราใช่ป่ะเราพูดกับมันไปเลย
ใช่ แม่นแล้ว อืม โอ้้
เฮ้ยมึงสะกิดเบาๆเดี๋ยวเพื่อนอายมึงเมื่อเช้าแปรงฟันเปล่าเหม็นปากไอ้เหี้ยอย่าพูดเยอะดิ <laughs> ใช่ครับผมแล้วเพื่อนก็ไม่คุยกับมึงทั้งวันเลยครับใช่คือถ้าเกิดว่าพูดไปอย่างนั้นมันก็ไม่น่าจะคุยกับเราทั้งวันนั่นแหละนะทุกคนนะ
<laughs> เออใช่
โอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากนะครับไม่ต้องตกใจทำไมคลิปมาแค่นี้ฮะก็แค่นี้เลยครับโปรโมชั่นเรา
เผลอๆ มันน่าจะแกล้งเราด้วย ใช่ มันไวไวเกินเออ
เดี๋ยวพี่เวฟเนี่ยขอทำการต่อห้องผึ้งก่อนแล้วกันซึ่งห้องผึ้งอาจจะสูงหน่อยเนาะ
ซอมบี้ ใช่
ใช่ห้องผึ้งอาจจะสูงหน่อยแล้วก็
ทำไม part นี้มันเร็วมากทุกคน
เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะเอาผึ้งไปปล่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะปูพื้น
อืม เย
เรียบร้อย
้ แล้วเราปล่อยผึ้งก่อนเราให้ปูพื้น
ปูพื้นก่อนแล้วค่อยปล่อยผึ้ง
อ๋อนึกว่าแบบเอาผึ้งมาปล่อยก่อนค่อยปูพื้น
นี่เป็นไงทุกคนบอกรถมาจอดเรียบร้อยโคตรเป็นระเบียบ
ไหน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 
เนี่ยจอดโคตรเป็นระเบียบเลยโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากละกันนะครับผมที่รับชมเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่
จริง เออ ใช่ครับผม
part หน้า part นี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้ว
บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเราไปจอดไว้กับที่ว่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่รับชม อะไรนะ
เราไปจอดไว้กับที่
เอ้ยเอารถทำเดี๋ยวทำลานจอดรถข้างล่างด้วยมันจะได้เท่ๆ
รถกอล์ฟเราอ่ะ ใช่